Mission Thailand on Tour วันนี้เราจะพาไปชมภาพบรรยากาศการแข่งขันกอล์ฟเอเชียน อเมเจอร์ แชมเปี้ยนชิพครั้งที่ 1 จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 10 ถึง 14 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมา โดยสมาคมกีฬากอล์ฟประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยกีฬากอล์ฟ โดยมีผู้ร่วมแข่งขันจากหลากหลายประเทศ อาทิเช่น สปป.ลาว สิงคโปร์ บังกลาเทศ เกาหลีใต้ และนักกอล์ฟชาวไทย เป็นจำนวน 64 คน การแข่งขันเป็นแบบประเภททีม ซึ่งผลการแข่งขันในปีนี้ ทีมตัวแทนจากประเทศไทยสามารถคว้าแชมป์ คว้าถ้วยรางวัลมาครองได้ครับ
การแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเราจัด Asian Amateur Championship นะครับที่ พื้นที่ในจังหวัดเพชรบุรีและก็ประจวบคีรีขันธ์นะครับซึ่ง ทั้งสองจังหวัดเนี่ยเป็น Golf Destination ที่สำคัญของประเทศไทยนะครับแล้วก็การแข่งขันครั้งนี้เนี่ยก็ได้เชิญ ประเทศในกลุ่มอาเซียนนะครับมีสิงคโปร์นะครับในกลุ่มเอเชียก็จะมีทั้งบังกลาเทศมีเกาหลีนะครับผสมผสานกับนักกอล์ฟคนไทยนะครับร่วมกันแข่งขัน ในครั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 14 นะครับซึ่งจริงๆแล้ว เราก็ไปตอบโจทย์เรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวเพื่อเล่นกอล์ฟในวันธรรมดาด้วยนะครับแล้วก็คาบเกี่ยวกับวันเสาร์อาทิตย์นะครับซึ่งการแข่งขันครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับเราพยายามจะ ผลักดันนะครับให้ พื้นที่ในชะอำและก็หัวหินเนี่ย กลับมาเป็น Golf Destination ที่สำคัญของประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งครับบทบาทของททท.นะครับในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาเนี่ยก็มีอยู่หลากหลายมากๆนะครับ Golf Destination ของประเทศไทยมีอยู่ทุกๆภูมิภาคนะครับแล้วก็ทางชะอำหัวหินเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่สำคัญนะครับในการส่งเสริมการกีฬากอล์ฟนะครับเพื่อเดินทางท่องเที่ยวเพราะเราเล็งเห็นว่า นักกีฬากอล์ฟนะครับ เมื่อเดินทางท่องเที่ยวเนี่ย จะใช้จ่ายมากกว่านักท่องเที่ยวปกติกว่า3เท่านะครับซึ่งอันนี้ก็จะสร้างรายได้นะครับสร้างรายได้ให้กับชุมชนสร้างรายได้ให้กับท้องถิ่นนะครับนักกีฬากอล์ฟตีกอล์ฟแล้วนะครับยังชอบทานอาหารนะ <laughs> ก็ออกไปใช้จ่ายอีกนะครับซึ่งอันนี้ครับเป็นเป้าหมายของททท.ที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาให้มากขึ้นครับ
ในฐานะตัวแทน Origin Property จำกัดมหาชน และโครงการ Park Origin พญาไทดีใจค่ะ ที่ได้เข้าร่วมสนับสนุนรายการนี้ แก่พี่ทีมททท.ภูมิภาคส่วนกลาง และทีมสื่อมวลชนจากส่วนกลางค่ะ